อ่าสวัสดีเจ๊หวี
สวัสดีค่ะวันนี้ไม่ใส่แมสนะพี่
อะไรนะ ใส่ดิ
ใส่แมสก่อนใส่แมสก่อน
ใส่ดิ อ่ะเชิญฮะวันนี้เรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไง
วันนี้ต้องออกตัวก่อนเลยว่าเรื่องนี้มันเรื่องสั้นๆเพราะว่าคุณปัดบอกว่าเรื่องนี้เป็นครั้งแรกเลยที่เขาเจอผีมันอาจจะสั้นหน่อยแล้วก็อาจจะไม่ค่อยน่ากลัวแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะส่งเรื่องอื่นมาอีกเรื่อยๆค่ะ
ไม่ได้รู้สึกว่าตกใจเลยนะ ไม่ได้รู้สึกว่า เฮ้ยทำไมเรื่องมันสั้นเหรอวะ ไม่เลยไม่เลย
อืม
คือ โอ้
อืม
ตามสไตล์มันคุณผู้ฟัง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะเรื่องนี้คุณปัดบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วพี่
อ่ะ อืม
คือครอบครัวเขาเนี่ยย้ายย้ายบ้านย้ายครอบครัวไปอยู่ที่จังหวัดโคราชนะคะ
อืม
แล้วก็บ้านของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะคือบ้านชั้นเดียว คือตอนนั้นเนี่ยเขาก็ยังเด็กๆอยู่แล้วก็วันที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นวันที่เขาป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่
อืม
แล้ววันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจากความที่เขาป่วยพ่อแม่ก็เลยเอายาให้เขาทานแล้วเขาก็หลับไปตั้งแต่ประมาณหกโมงเย็นค่ะ
อืม
ด้วยความที่เป็นบ้านชั้นเดียวเนี่ยห้องนอนของเขาเขาก็จะนอนกับคุณพ่อคุณแม่พี่
อืม
ในห้องในห้องนอนก็จะมีเตียงอันหนึ่งส่วนเขาเป็นเด็กเขาก็จะแบบเหมือนปูฟูกแล้วก็นอนที่ข้างล่างใต้เตียง
อืม อืม อืม
คืนนั้นเนี่ยหลังจากที่เขาหลับไปตั้งแต่ประมาณหกโมงเย็นพอประมาณตีสามตีสี่เขาสะดุ้งตื่นเพราะเขาได้ยินเสียงรถม้า
อืม ครับ
รถม้าเหมือนในหนังอะที่ข้างหน้าเป็นม้าและข้างข้างหลังมันเป็นรถพ่วงที่มันเป็นรถตู้อะ
อ่าอ่า
แล้วก็เหมือนกับเป็นข้างในเป็นตู้กระจกแล้วก็จะมีม่านปิดอยู่
เหมือนกับของฝรั่งอะนะเออเออเออ
ใช่ค่ะ เขาบอกเขาได้ยินเสียงรถม้าคันนั้นอ่ะมันวิ่งมาแล้วก็จอดที่ข้างรั้วบ้านเขาเขาก็เลยสะดุ้งตื่นด้วยความที่เขาอยากรู้อยากเห็นมากเลยว่ามันเป็นเสียงของรถใครแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
เขาก็เลยค่อยค่อยๆคลานขึ้นไปบนเตียงของพ่อแม่
อืม
แล้วก็ไปแหวกม่านดู ปรากฏว่าเขาเห็นว่าเป็นรถม้าแล้วก็ข้างหลังเป็นที่พ่วงอย่างที่บอกแต่ว่าตรงห้องที่เป็นห้องผู้โดยสารนะคะมันจะมีช่องแหวกอยู่
อ่า ครับ
เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่
อืม
พอผู้หญิงคนนั้นน่ะเขารู้ว่ามีคนมองผู้หญิงคนนั้นก็หันมาแล้วก็ยิ้มให้เขาแต่ว่าลักษณะรอยยิ้มมันเป็นรอยยิ้มที่แบบฉีกยิ้มตั้งแต่ปากจนถึงหูเลย
อืม
พอยิ้มให้เสร็จเขาก็บอกให้คนที่เป็นคนบังคับม้าว่าให้ออกไป
อืม ครับ
ทีนี้รถม้าก็แล่นออกไปด้วยความที่เขากลัวมากเขาก็เลยคลานกลับมาที่นอนที่เดิมที่ใต้เตียงแล้วก็หลับไป
อืม ครับ
พอหลังจากวันนั้นเนี่ยเขาบอกว่ากลายเป็นว่าเขาเจอผู้หญิงคนนี้บ่อยมากทุกคืน
อืม
แต่เขาไม่ได้มาด้วยการโดยสารรถม้าพี่เขามาด้วยกันมาลอยอยู่ที่ปลายเท้าเขา
อืม
ลอยก็คือลักษณะของผู้หญิงที่มาคือไม่มีขา
อืม
ใส่ชุดเป็นชุดเดรสเหมือนชุดโบราณสีขาวยาวๆ
ครับ
ผมยาวแล้วก็ตาเนี่ยแดงแบบไม่เห็นตาขาวตาดำเลย
อ่า
เล็บยาวๆแล้วก็มาหัวเราะฮือๆอยู่แบบนี้
อืม
มาแบบนี้บ่อยมากด้วยความที่เขากลัวมากเขาก็เลยคลุมโปงแล้วเขาก็สวดมนต์
ครับ
สวดจนผู้หญิงคนนี้เสียงหัวเราะหายไป
อืม
พอเขาเริ่มเจอบ่อยๆมีอยู่วันหนึ่งเขาก็เลยไปเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟัง
ครับ
คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ก็เลยพาเขาไปทำบุญ
อืม
และหลังจากวันนั้นเขาก็ไม่ได้เจออีกค่ะ
อ้าว แล้ว แล้วสรุปแล้วผู้หญิงคนนั้นน่าจะเป็นใครอะไรยังไงอ่ะ
ไม่มีสาเหตุไม่มีข้อมูลเลยแล้วเขาก็บอกว่าด้วยความที่เขาสงสัยเขาก็เลยบอกให้พ่อแม่เออพาไปดูแถวแถวบริเวณบ้านที่เพิ่งย้ายไปหน่อยว่ามันเป็นยังไง
อ่า
ปรากฏว่าเส้นทางในบ้านเขาอะที่มีรถรั้วมาจอดอะมาจอดริมรั้ว
อ่า
ในเส้นทางที่รถมานั้นขับเคลื่อนออกไปทีหลังอะมันเป็นทางตันซึ่งรถก็ออกไม่ได้
อ่า อ่า
อืม
และอีกอย่างคือรถม้าลักษณะแบบนี้มันก็จะเป็นของทางตะวันตก
ใช่ค่ะ
หรือมันอาจจะเป็นเหมือนกับสมัยก่อนที่คนชนชาติตะวันตก
อืมเข้ามาประเทศไทย
เข้ามาประเทศไทย
อืม
และเขาก็ยังอาจจะวนเวียนอยู่ตรงนั้น แต่ทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงพยายามที่จะมา
ใช่ค่ะ
มา มาทำให้น้องคนนี้เขาเห็นไง
อืม
เพราะอะไรก็ไม่รู้
ไม่มีสาเหตุแล้วก็ไม่มีบทสรุปด้วย
เออ นะครับ ก็ตามสไตล์ของมันคุณผู้ฟัง
ค่ะ
อย่าไปหาสาเหตุ อย่าไปหาบทสรุป
ก็มันไม่มี